นี่บ้านเหรอ
มินิมอลมันก็พุทพุทอะมะเหมือนการปล่อยวางอะ
ทำบ้านโล่งๆอย่างเงี้ยบ้าปะ
เอางี้ม้าลองจินตนาการดูว่าไอ้ห้องที่มันรกๆกันอยู่เนี่ยกลายเป็นห้องโล่งๆกว้างๆมีพื้นที่ใช้สอยอะไรที่ไม่ใช้ก็ทิ้งไง
ทิ้ง
ทิ้งดิ นี่มันยุคพวกเรานะเว้ย Gen Z แล้วเว้ยมึงห้องนี้พวกเราอยู่ตั้งแต่สิบขวบยังเล็กเหมือนเดิมเลย
ห้องบอกว่าห้องแม่งเล็กแม่งเล็กจริงเลยสัตว์เราต้องทำไงวะ
มึงดูอะไรเนี่ย
รายการจัดบ้านอ่ะแม่งบอกถ้าหยิบของชิ้นไหนแล้วไม่โดนก็ทิ้งทิ้งให้เรียบเลยแต่แบบกูจับอะไรแม่ง spark joy หมดเลยว่ะ
กูจัดให้ไหมล่ะดีดนิ้วครั้งเดียวหายวับทั้งห้องเลย สิ่งพิมพ์ตายหมดแล้วมึง โหไวหวานว่ะ
เครื่องกรอวิดีโอ
เชี่ยไม่ได้ยินคำว่ากอนานสัตว์
นี่กล้องแฟนเก่ามึงมะเนี่ย
นี่มึงคุยกับเขาครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่อะ
สามปีที่แล้ว กูก็ทิ้งเขาแบบเหมือนหยิบของใส่ถุงดำอะแล้วก็ทิ้งไปเลยไม่ได้บอกลาอะไรเลย
ทิ้งคนอะมันไม่เหมือนทิ้งของนะเว้ย
What the fuck มึงเอากลับมาไหมเนี่ย
เราเอากล้องมาคืน พี่เอ็มเราขอโทษที่เราหายไปนาน ขอโทษที่เราไม่เคยบอกลาเธอช่วยด่าอะไรเราหน่อยได้ปะ
เราดีใจที่เจอเธอจะให้เราด่าอะไรอ่ะ
แค่อยากจะขอเก็บ ไว้ที่เก่าและไม่บอก
เหมือนได้ย้อนเวลาเลยเนาะ
ให้มันเป็นเรื่องราวจะไม่เปลี่ยน
ตอนนั้นก็ดูเป็นรูปธรรมดาเนาะ
นานเท่าไรจะเก็บและทิ้งเรื่องดีๆเอาไว้แค่อยากจะขอเก็บ
ตอนนี้กลายเป็นล้ำค่าขึ้นมาเลย
ไว้ที่เดิมไม่ต้องเพิ่มเติมให้มันเป็นเรื่องเป็น
นี่คือกูมีหัวใจแล้วใช่ไหมมึงกูถึงรู้สึกอย่างนี้เนี่ย
จะนานแสนนานเท่าไหร่
จีน นี่มีแฟนเรา
เกือบลืมไปแล้วมีความสุขแค่ไหน